สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ
Die bij de bamboe.
ไปซื้ออะไรนะคะ
Bij de bamboe.
ไปซื้อ โอ้ย ไปซื้อต้นไผ่ค่ะ
Mm.
<laughs> นี่ต้นไผ่เดี๋ยวป้าจะไปซื้อต้นไผ่ไหมลูก
Nee.
เอ้า ไปซื้อต้นไผ่ให้หมาม่าไหม
Nee.
เอาโอ้โอ้โอ้
Nee.
เดี๋ยววันนี้จะไปซื้อต้นไผ่ค่ะ ดีใจ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ เราจะไปอ่าเราจะไปที่ที่เป็นอ่าที่เขาปลูกแบบต้นไผ่เยอะมากๆเลยค่ะ แต่ว่าไม่แน่
Grootste kweker van Europa.
โอ้ ใหญ่ที่สุดในยุโรปเหรอคะ Grootste in Europa เลยเหรอ
Kap.
โอ้ ส่งทั่วส่งทั่วยุโรปาไหมปะวะ
Mm.
Store in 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 Bladeren is in Europa for the
Ja, overal. Dierentuinen en parken en uh, panda's ook.
dierentuin เขาภูมิใจอีกแล้ว <laughs> เฮ็ดวินปรุงภูมิใจอีกแล้วว่าแบบว่ามันใหญ่ที่สุดในยุโรปเลยนะขวัญวะ โอ้ยตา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 ยรอก่อนรอก่อนมาปะไม่ยูสเวกป๊าป๊าขับรถเร็วนะคะเพื่อนๆนิสัยไม่ดี ไม่ได้
Reeuw, reeuw.
เร็วเร็วขับรถเร็วๆไม่ได้นะคะป๊าป๊าแต่ป๊าป๊าต้องจ่ายตังค์นะไม่จับไอ้จูหลาตาสวัสดีครับก่อน
ตา
อย่ามาซื้อแบมบูนะ คะ
Een vies mondje, Jasper.
โอ้นี่นี่นี่ค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ <laughs> ที่นี่เขาจะเป็นที่ขายส่งต้นไผ่นะคะ ให้ให้ในยุโรปค่ะ นี่ขวัญขวัญอยากได้ขวัญอยากได้พันธุ์นี้ค่ะ เพื่อที่จะถ้ามันใหญ่ขึ้นใช่ไหมคะ ขวัญก็จะได้เอาอันเนี้ยไปทำข้าวหลามค่ะเพื่อนๆ <laughs> ขวัญอยากซื้อขวัญอยากซื้อต้นแบบนี้เพราะขวัญอยากไปทำข้าวหลามค่ะ นี่ป้าป้านี่ไงนี่พันธุ์นี้ นี่เลยเนี่ยอ้ยานี่ใหญ่ใหญ่ใหญ่เพื่อนๆดูค่ะ โอ้ย นี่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 ในดงค่ะในดง นี่
Even naar binnen staan.
ยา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 อีคานาบินน่ะป้าป้านี่ดิซอกนี่เดซ ซอก
Ja, zoiets krijg je, ja.
ยะ
Zo'n dikke, ja, groene, dikke groene krijg je.
<laughs> ดีใจ
Ja, ja. Je krijgt zo'n dikke groene inderdaad, zes centimeter dik.
ยะ ยะ
Uh, dus zoiets is, is het.
อือฮะ
Ja, zoiets is het.
Hij is zo hoog, kan ook boven uh, zaken. Hij is zo hoog, hè?
Oh, die laat je wel zo blijven lekker hoog worden, toch?
Ja? Ja, ja.
Ja, als het echt te gek wordt, dan zaag je er maar af.
I, I, I,
Als het echt te gek wordt, dan...
nee, dat betekent ik krijg een uh, last van met de buren.
Uh... Ja, dat zien we dan wel.
Ja. โอเคนะคะ
Maar als ik dat middenstuk net heb geplant, dan houdt er wel weer wat tegen.
เดี๋ยวเรา เข้าไปข้างในกันค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะคะ
Kom maar, Jasper.
นี่ค่ะนี่ข้างในนะคะ เพื่อนๆดูนะคะเยอะมากเลยค่ะ โอ้โหสวยมาก สวยมากๆอือฮึ
Ja, ja, kijk, ik moet hem mee kunnen nemen in de auto. Dus als het groot is, dan moeten we hem afzagen of afknippen.
เนี่ย
En dan gaat het gewoon thuis in en dan komt dat volgend jaar wel.
เนี่ย เนี่ย เดี๋ยวพาไปชมนะคะเดี๋ยวจะพาไปชมนะคะ โอ้โหเป็นว่าเนี่ยดูสิเนี่ยเนี่ยเนี่ย มันใหญ่
Die
เนี่ย
grote.
ย่ามันใหญ่ใช่ไหมลูกเอามาก่อนมาก่อนเนี่ยป้าไปจับลูก โอเคอย่าไปครับเด็กน้อยตื่นเต้นเด็กน้อยตื่นเต้นค่ะ <laughs> เด็กน้อยตื่นเต้นดูเพื่อนๆดูนะคะมันใหญ่มากมันเยอะมากเลยค่ะ คือเขาจะตัดส่งใบไผ่นะคะให้กับสวนสัตว์นะคะให้กับ หมีแพนด้านะคะ แล้วก็ส่งขายให้กับพวกเอ่อเขาเรียกอะไรนะ ที่ว่า ขายเกี่ยวกับต้นไม้อะค่ะเป็นเป็นเป็นร้านที่ขายเกี่ยวกับต้นไม้ค่ะ เขาก็จะส่งขายเยอะมากเลยค่ะ อยู่ไกลมากนี่ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ นี่เจ้าของสวนค่ะคนนี้เจ้าของสวนค่ะ <laughs> ค่ะ เนี่ยเพื่อนๆดูเนี่ยเนี่ยมันต้องเป็นหน่ออย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆโอ้มันใหญ่ โอ้ยน่ากินมาก <laughs> นี่ขวัญมาหาซื้อต้นไผ่เพื่อที่จะเอาไปกินหน่อมันนะคะ <laughs> นู่นคุณสามีรีบไปเลยค่ะ เจ้าของสวนบอกว่าเดี๋ยวถ้าเธออายุสิบสามปีนะเธอสามารถมาทำงานที่นี่ได้นะ
Grote.
ใช่ลูกยัปจะมาทำงานที่นี่ไหม
Ja.
โอ้อยากทำงานที่นี่เหรอครับ
En hier.
เราไม่อยากทำงานเหมือนป้าป้าแล้วเหรอ
En hier vandaag.
โอ้ไม่ได้ไม่ได้
En we lekker foto.
เดี๋ยวรอรอรอถามนู้นก่อนรอถามเจ้าของเจ้าเจ้าของสวนก่อนลูกไปมาเร็ว
Kijk, moet deze.
เออ moet je ze die die hey moet je ze iemand vragen en dan jij mag ook zitten kom
Deze en deze.
is nu mag jij niet alleen kom maar ja is echt gevaarlijk ja อันตรายครับ นู่นนู่นนู่นโอ้เยอะมากค่ะ
Ja.
<laughs> เยอะมากๆเยอะมากๆเลย เดี๋ยวขวัญจะพาเพื่อนๆเดินดูนะคะโหเป็นเวิ้งเลยค่ะดู อยู่ใน glasshouse ค่ะเพื่อนๆ อันนี้ต้นเล็กๆ ปีที่แล้วค่ะปีที่แล้วพวกขวัญก็มาซื้อไปแล้วแล้วก็ให้รถเข้าไปส่งที่บ้าน ซื้อเยอะมากค่ะซื้อไปแบบเป็น เป็นหลายร้อยเป็น หลายหลายสิบต้นนะคะ ห้าสิบได้มั้งปีที่แล้ว นี่ก็จะมาเอา มาเอาแบบต้นใหญ่ๆให้ขวัญ แต่เจ้าของสวนเขาไม่แนะนำเขาบอกให้เอาต้นเล็กไปปลูกแล้วเดี๋ยวมันก็จะใหญ่ขึ้นเอง แต่ขวัญอยากได้ต้นใหญ่เลย มันเขาไม่ให้ โอ้ dat is te klein.
Een keer dat ik hier, uh, wat was het toen, uh, toen ik zag het uh,
Nee, komen.
ฮะ
Aureosulcata, Aureocaulis als het goed was.
มัน เล็กอ่ะ
Bali.
Maar
เป <laughs> ลกับป้าลึกอะลูก
die al heel veel waren, maar ook van die kleinere die bijna uit de poten barsten.
ฮะ โอ้
En uiteindelijk zijn, zijn na twee jaar zijn de
ยอ ย่า นี่ดูดูเจ้าของสวน
uh, die andere voorbij gegaan, zeg maar, in de, in de hoogte.
เขาแนะนำ ไม่อยากได้ต้นเล็กอะ อยากได้ต้นใหญ่
Dus dat maakt niet zoveel uit hoe die plant er nu uitziet.
Op de land, mama.
เอาป๊าป๊าวิวเป็นกรูตัว
Um,
Deze groeien, deze groeien gewoon, uh, die kleine planten die groeien heel makkelijk aan.
เอาเขาบอกว่ามันจะเจริญเติบโต
Ja,
เร็ว
we hadden kleine en een grote van alles uitgeprobeerd.
อ๋ออย่ามาเขาไม่ขายต้นใหญ่
Die hele dikke groene.
Ja,
อืม
Atrovaginata, dat
Ja.
นั่นอีกคือ <laughs> ดู
Sneller?
โอ้
Sneller?
Ja.
Ja,
Zeker.
goed vasthouden.
<laughs> ว้ายยัสเปอร์
Draaien. Leuk hè?
Ja.
Ja.
อ่า
Nog een keer. Ja.
Nee, wacht even, Jasper. Moet eerst pakken, ja?
Uh, ik moet even een paar plantjes pakken voor een plant.
Ja.
Als we dat toch hier zijn.
Na, na.
อือฮึ
Je moet hier even wachten, Jasper. Dadelijk gaat hij onze planten pakken.
ดีใจอะสิได้ซื้อต้นเล็กอะสิไม่ต้องจ่ายเงินเยอะอะสิฮะ
Nee, nou.
Ben je blij niet zo duur betalen เนี่ยนี่เห็นไหมมันต้องแบบนี้นี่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 คล้ายๆแบบนี้นี่นี่เห็นไหมนี่
Ja, dat is
นี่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 กลุ่นนี่ป้าป้านี่เห็นไหมเนี่ยต้องมันต้องต้องซื้อแบบนี้
Ja, dat zijn ook groene die we gekocht hebben.
เนี่ย ค่ะไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะที่เราสั่งค่ะห้าต้นค่ะของเพื่อนด้วยสองต้นของขวัญสามต้นโอเค
Ja, vasthouden, Jasper.
ค่ะจับดีๆเป้อ
Blauwe.
<laughs> สเนลสเนลเฮ้รักเด็กนะเนี่ยโอ้ยเป็นผู้ชายในฝันเลย
Ja. <laughs>
Is leuk aan met de kinderen.
Lenne, Lenne, Lenne,
Ja, rennen, rennen, rennen.
Lenne,
Ja.
Lenne.
หุ่นก็ดีนะป้าป้านะ smart นั่นน่ะ ดูสิ ไม่เหมือนป้าป้าเลยไม่เคยเล่นกับลูกเลย
Uh,
ไปแลกบังไหมสกายเดินเลย
aan mij.
นี่จะจะแต่งงานกับคนนี้
Ja.
ได้ไหม
Kun je hier komen wonen en heel veel bamboe eten.
อย่าได้ไหมงั้นได้ไหม
Ja.
โอเคไหม จริงเหรอ จริงเหรอ วีน่ารักบ้างมันไหม ไปจะไปหย่ากับฉันไหม โอเค
Nee, dus.
โอเคค่ะ นี่พี่ตุ๊กของพี่ตุ๊กจะเป็นแบบนี้นะไอ้สีเหลืองเนี่ยเนี่ยนี่นี่นี่ใหญ่ค่ะ เออเออเออ โอเคเดี๋ยวเราไปคิดตังค์กันนะคะเมื่อกี้ต้นเล็กต้นละสิบห้ายูโรสิบห้ายูโรตอนนี้มันราคาเท่าไหร่นะ น่าจะประมาณหกร้อยบาทไหมไม่แน่ใจขวัญคุณ คูณไม่ถูก เอาสิบห้ายูโรคูณสามสิบเจ็ดไปค่ะตอนนี้ <laughs> แล้วก็ต้นใหญ่เมื่อกี้ เนี่ยขวัญอยากได้แบบเนี้ย เนี่ยที่อยากได้อะคืออยากได้แบบนี้เลยอะ โอเคโอ้ยเดี๋ยวมันกดติดเพลงแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ